ทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวไม่ได้แสดงละครช่องวัน ค่ะพี่น้องคะกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาทันทีนะคะ หลังสถานีคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามค่ะ เปิดประเด็นเรื่อง ยูกิเพ็ญผกาไหทองคำโดน โดนเปลี่ยนตัวจากบทนางเอกเรื่องนางฟ้ากรรมกรนะคะ อะของช่องวันสามสิบเอ็ด โดยในวัน fitting นักแสดงค่ะ ไร้เงาของยูกิเพ็ญผกาไหทองคำนะคะค่ะ แล้ว ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมเธอถูกถอดจากบทนี้อะไรยังไงนะคะ จากข่าววงในสืบมาว่าอาจเป็นที่การวางคิวงานไม่ลงตัว เพราะคิวร้องเพลงของยูกิ มีคิวงานทุกวัน คิวละก็คิวละครก็ขอคิวถ่ายทำมากเช่นกัน หากการเปิดกล้องต้องรอยูกิคนเดียว กระทบต่อคิวนักแสดงอื่นทั้งกองถ่ายแน่นอน หรืออาจมี เบื้องลึกที่มากกว่านี้ เพราะยูกิก็มีละครกับช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เช่นกัน รอทางค่ายไหทองคำออกมาชี้แจงอีกเทือหนึ่งนะคะพี่น้องคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาทันทีค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะยายสิทธิ์ก็ได้ ทำข่าวไป ออกไปแล้วค่ะว่ายูกิไหทองคำ ได้แสดง ละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรนี่ค่ะ ควบคู่กับพระเอกทอยปฐมพงษ์ไปแล้วนะคะค่ะอ่า สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ออกมาแก้ข่าวนำนะคะกับออกมาขอโทษ เอฟ ซี นำนะคะ เพราะว่ายายสิทธิ์เพิ่งจะเห็นข่าวคือกันค่ะ สดสดร้อนๆค่ะพี่น้องค่ะว่าอ่ายูกิไหทองคำของเฮาบ่ได้แสดงในละใน อ่าช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ เพราะว่า ไอ้นั่นล่อ ให้ทางค่ายไหทองคำเพิ่นออกมาชี้แจงชัดเจนอีกเทื่อหนึ่งก่อนนะคะเฮาบ่ขอดดเดาหรือว่าบ่ขอก้าวล้ำเข้าไปในส่วนนั้น เพราะว่าเฮาก็แค่เป็นนักข่าวเห็นบ่ล่ะค่ะที่ยายสิเทศไปก็ยังพลาดแล้วนะคะพลาดแล้วว่าน้องยูกิได้แสดงละครเรื่องนี้กับน้องทอยน่ะนะคะ แต่ล่าสุดกะเพิ่นก็เปลี่ยน เปลี่ยนคู่พระนางเปลี่ยนทั้งพระเอกค่ะพี่น้อง เปลี่ยนคู่พระนางคู่ใหม่ ค่ะ เพื่อที่ว่าน้องยูกิไหทองคำน่ะเพิ่นเป็น อ่าศิลปินนักร้อง คิวงานก็คือแน่นตลอดค่ะพี่น้องค่ะแน่นตลอดแล้วสมมุติว่า ถ่ายทำละครนี่ค่ะพี่น้องต้องมารอยูกิไหทองคำผู้เดียว มันก็สิทำให้มีผลกระทบต่อคิวงานนักแสดงผู้อื่น หรือเปล่า อันนี้ก็ ยังบ่ค่อนชัดเจนค่ะแต่ว่าเห็นมี เอฟ ซี ค่ะเพิ่นคอมเมนต์มาบอก ทางช่องยายสิทธิ์นี่ล่ะค่ะทางเพจยายสิทธิ์นี่ล่ะบอกว่า ทางช่องเขาเปลี่ยนตัวพระเอกนางเอกคู่ใหม่แล้วนะคะเพราะคิวไม่ตรงกันยูกิงานเยอะค่ะรอ ดูช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะคะช่องนี้ทำสัญญาค่ะ นี่ค่ะคือชัดเจน ชัดเจนแล้วว่าน้องยูกิไหทองคำของเฮาค่ะสิได้แสดงละครออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามอยู่แต่ว่า อ่าช่องวันบ่ได้แสดงแล้ว ค่ะเพราะว่าคิวงานบ่ตรงกันน้องยูกิของเฮาเพิ่นมีงานงานหลายค่ะพี่น้องล้น ทางกองกะ ทางกองถ่ายก็ขอคิวถ่าย แน่นๆมาจังซี่ค่ะยูกิทางเพลงสิค่ะคิวงานแน่นเพราะว่ายูกิของเฮางานหลายอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะค่ะแล้วที่นี่คงจะบ่ คิวว่างตารางงานนะคะคิวงานบ่ตรงกันนะคะพี่น้องคะก็เลย ว่าอ่าถอดโต คู่พระนางคู่นี้ออกแล้วก็สิมีคู่อื่นมาแสดงแทนนะคะแต่ คนที่ต้องการหรือว่าคนที่อยากสิเห็นน้องยูกิไหทองคำของเฮา ในอีกบทบาทหนึ่งนั่นก็คือบทบาทการเป็นนักแสดงบ่ผิดหวังค่ะพี่น้องช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นี่แน่นอนค่ะเพราะว่าช่องนี้นะคะทาง เอฟ ซี บอกว่า เพิ่นได้ทำสัญญากันเป็นทีเรียบร้อยค่ะอันนี้มีสัญญาผูกมัดเรียบร้อยนะคะค่ะกะบ่ผิดหวังดอกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนที่รอคอยอยากเบิ่งผลงาน เบิ่งฝีไม้ลายมือของยูกิไหทองคำว่าสิแสดงละคร ออกมาได้ดีส่ำใดนะคะแต่เชื่อมั่นในฝีมือของน้องยูกิไหทองคำค่ะว่า ยูกิไหทองคำเฮาแสดงได้ทุก บททุกบาทอยู่แล้วนะคะล่าสุดค่ะพี่น้องคนที่ อ่า รอแต่ยายสิทธิ์ก็รอพี่น้องรอว่าช่องช่องวันสามสิบเอ็ดสิมีละครออกมามื้อใดนอพะนะ ค่ะกับผิดหวังคือกันค่ะ ค่ะแต่ว่าอีกบ่โดนค่ะช่อง Workpoint ยี่สิบสามนี่นะคะเพิ่นแจ้งออกมาแล้วว่าทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อยค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ต้องตกใจนะคะเพราะว่า คงสิบ่มีปัญหาอย่างอื่นตื้นลึกหนาบางอีหยังมากมายเพราะว่าที่แน่ๆ คงสิเป็นเพราะว่ายูกิไหทองคำของเฮาน่ะคิวบ่ว่างพอที่สิ ให้กับทางงานละคร คงสิบ่ตรงกันจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคง คิวงานคงสิบ่ตรงกันค่ะก็เลยต้องพักทางช่องวันสามสิบเอ็ดไว้ก่อนนะคะค่ะกะ ช่วงนี้ยูกิไหทองคำงานเต็มอยู่แล้วค่ะบ่มีว่าปิดฤดูกาลหรือเปิดฤดูกาลค่ะ งานแน่นมาตลอดค่ะตั้งแต่เขาไปอยู่ค่ายไหทองคำบ่มีมือว่างเว้นค่ะพี่น้องค่ะมือละสองงานสามงาน ค่ะถือว่าปังสุดๆยูกิไหทองคำของเฮานะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องต้อง เร่งทำงานเพราะว่าเป๊ะปังมาก ยูกิไหทองคำของเฮาเป็นปีทองแล้วก็เป็น โชคกำลังมา สำหรับน้องยูกินะคะค่ะขอให้ยูกิไหทองคำ ค่ะกะ เฮงเฮงปังปัง อยู่จังสี่ตลอดไปค่ะแล้วก็พ่อแม่ เอฟ ซี คนที่ฮักแพงกะคอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้น้องยูกิไหทองคำอยู่แบบนี้ตลอดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์กะ มาแก้ แก้ข่าวนำนะคะว่ายายสิทธิ์ก็ได้ทำข่าวไปแล้วว่า ยูกิสิได้แสดงในช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะคู่กับน้องทอยปฐมพงษ์แต่ล่าสุดกะเพิ่นกะ คิวงานบ่ตรงกันนะคะน้องก็เลยพักงานตรงนั้นไว้ก่อนนะคะกะรอติดตามช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ นะคะกะคนที่หักแพงสนับสนุนยูกิไหทองคำบ่ว่ายูกิสิแสดง ละครหรือว่าร้องเพลง กับพี่น้องคนที่หักแพงกับสนับสนุนคือเก่านะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์กะนำเรื่องราวของยูกิไหทองคำค่ะมาแจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบว่า ตอนนี้อีกรอบนึงนะคะยายสิทธิ์กะเว้าปิดท้ายคลิปอีกนิดนึงว่ายูกิไหทองคำกับน้องทอยปฐมพงศ์บ่ได้แสดงละครช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วนะคะเพราะว่าคิวงานบ่ตรงกัน อ่าแต่ว่ารอชมช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะเดี๋ยวสิมีอ่ามือที่ชัดเจนออกมา บอกมาเราสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ